ช่วงคลิปเด็ดกูรูผู้รู้
อาจารย์ครับ โซลาร์เซลล์นะฮะที่นำมาขายในเมืองไทยนะมันมีกี่แบบครับอาจารย์
โซลาร์เซลล์เอาอย่างนี้เอาในท้องตลาดเลยนะ ที่ซื้อได้ จับต้องได้ ราคาก็ได้นะครับไม่ต้องไปเลือกหาเอางี้ครับในท้องตลาดยอดนิยมแล้วกันนะครับที่ท่านสามารถไปซื้อหาได้เนี่ย มีอย่างนี้ครับ มี2แบบ คือบางที่เราเรียกว่าประเภทนะครับเขาเรียกว่าประเภท crystalline นะครับภาษาไทยก็คือผลึกครับผลึกครับ ก็จะมี2แบบคือ1 single crystalline แปลเป็นภาษาไทยว่าผลึกเดียว 2 polycrystalline แปลว่า ผลึกผสมนะครับ ไอ้ monocrystalline เนี่ย ถือว่าเป็นต้นทางของการผลิต นะครับ ส่วน poly นี่ก็คือเอาเศษของ mono มาผลิตต่อครับ อันนี้ก็ให้รู้ว่ามี2แบบ